สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 3 มิถุนายน 2567 นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมสินำหลักสิบบนที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมา กะผ่านครับเนาะ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับ หลักฐานของการชนตัวเลขครับเนาะ นี่ครับ ก็ลงให้วันที่ 18 นี่ครับ 18 งวดที่ผ่านมาชนกันได้ 8 9 0 1 2 ครับเนาะ แต่ว่าผมก็ตีกรอบมาให้สี่โตที่ทาสี ก็มาที่เลข 9 ครับเนาะ นี่ครับ มาที่เลข 9 ตัวนี้นะครับเนาะ สูตรหลักสิบนี่ครับ มาที่เลข 9 ครับ ที่เลข 9 มาทั้งสามสูตรครับเนาะ นี่ครับ เฮามาตามสามสูตรนี้ครับ ทางด้าน ครับ ทางด้านหลักสิบบนครับเนาะ หลักสิบบนครับ มาทั้งสามสูตรเลยครับเนาะ นี่ครับ มาทั้งสามสูตรเลย แต่ว่างวดนี้เฮาไปเบิ่งว่าสิได้ตัวใดครับเนาะ ก็สิมีสูตรเก่าที่พักงานเอาไว้ มาเพิ่มอีกสูตรหนึ่งเป็นสี่สูตรสำหรับงวดนี้ครับเนาะ นี่ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับ ก็นำลงก็มาหลักสิบ มาที่เลข 9 ครับ ที่เลข 9 ครับเนาะ มาตามเบิ่งนะครับ แถวที่มีเลข 9 ครับเนาะ แต่ไม่มีเลข 3 ทางด้านหลักหน่วยครับเนาะ หลักสิบมาครับ เข้ามาตามสูตรเก่าทั้งสามสูตรครับเนาะ แล้วก็สูตรที่พักงานเอาไว้หนึ่งสูตรนะครับ มาเบิ่งสูตรแรกก่อน มาเบิ่งสูตรแรกก่อนครับเนาะ นี่ครับ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น จะฝากคำเตือน เฮาก็มาเบิ่งวิธีคำนวณครับ วิธีคำนวณ สูตรนี้เฮาสิใส่หลักหน่วยล่างบวกหลักสิบ เลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักสิบ เลขหมุนครั้งที่สาม บวกหนึ่งคงที่นะครับ FC FC อยากฮู้ตำแหน่งก็ตามนี้เลยนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่ง แคปเบิ่งตามหน้าจอนี่นะครับเนาะ ก็จดไว้ จดไว้นะครับเนาะ ก็หยุด ผู้ใดบ่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะครับเนาะ ก็จดเอาเนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ เฮามาเบิ่งหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็คือเลข 2 นะครับเนาะ แล้วก็หลักสิบหมุนครั้งที่สองและสาม 10หมุนครั้งที่สองและสาม ก็คือนี่ครับ ครั้งที่สองและครั้งที่สามครับ หกและสอง หกแล้วก็สองครับ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่เลขหนึ่งเป็นเลขคงที่อยู่แล้วครับบวกทุกงวด สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสองเป็น10 10บวกหนึ่งเป็น11ได้หนึ่งครับตัวนี้ไม่มีค่า x ครับไม่มีค่า x เลยนับเรียงไปเลยหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมก็ลืมเขียนงวดที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมากะเลขที่ออก593นะครับกะมาสองตัวเลยนะครับทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับแต่ว่าเป็นสูตรหลักสิบนะครับมาที่เลขเก้านะครับมาที่เลขเก้าครับเนาะเป็นงวดที่สามนะครับสำหรับสูตรนี้ เป็นงวดที่สามที่นำลงช่องที่เดินนะครับเนาะเป็นงวดที่สามงวดต่อไปที่เป็นงวดที่15ถ้าเดินต่อนี่ครับลงเป็นงวดที่สี่ลงช่องงวดที่สี่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับเนาะสังเกตว่าสูตรนี้เขาจะเริ่มเดินมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นเข้ามาเบิ่งสูตรที่สองสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง FC นะครับสูตรนี้เขาจะใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่สองตำแหน่งนะครับ FC ก็เขียนไว้หรือว่าแคปไว้นะครับทีละสูตรครับเนาะครับตามนี้เลย เริ่มเดินตามนี้ครับเนาะเดินตั้งงวดที่ออกสูตร97เดินยาวๆมาครับเนาะสำหรับสูตรนี้ก็เริ่มเดินเดินจริงงวดที่ออก690นะครับนำลงช่องสถิติ11งวดนะครับงวดที่ผ่านมา593นะครับตัวนี้ก็มาเป็นงวดที่สองนะครับมาเป็นงวดที่สองหลักสิบเดินเป็นงวดที่สอง ครับนำลงช่องสองงวดแล้วครับเนาะ งวดต่อไปถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่14ครับเนาะเป็นงวดที่14นี่ครับ ถ้าเดินต่อ เอามาเบิ่งวิธีคำนวณเลยครับเนาะ วิธีคำนวณสำหรับ สูตรนี้ เฮาสิใส่ หลักหน่วยหมุนครั้งที่3และร้อยหมุนครั้งที่4ครับเนาะครับ มาเบิ่ง กันเลยครับเนาะ ร้อย หน่วยครั้งที่3ร้อยครั้งที่4นี่ครับหน่วยครั้งที่3ร้อยครั้งที่4ก็อยู่ติดๆกันเลยนะครับ1บวก7นะ1บวก7ครับ1บวก7เป็น8ก็ที่ได้ครึ่งวันนี้เลยครับตัวนี้กับไม่มีค่า x คือกันนะครับ ไม่มีค่า x เลยนับเรียงไป6ตัวเหมือนกันนะครับ1บวก7เป็น8ได้8 9 0 1 2 3ครับ ครับตามนี้เลยนะเนาะ ตัวนี้เขากำลังเดินทิกแซกทิกแซกมานะเนาะ8 9 0 1 2 3ครับนับเรียงเนาะเป็นสูตรที่นับเรียงถ้าเดินต่อครับ จะเป็นงวดที่14สำหรับสูตรนี้ร่วมสถิติก็ยังบ่หลุดเนี่ยสถิติ แล้วก็นำลงช่อง2งวดก็ยังเดินอยู่นะครับเนาะครับ จะเดินต่อหรือไม่สูตรที่ผ่านเข้ามานะครับเนาะ แต่ละสูตรก็เดินมา2งวดแล้วนะครับเนาะแต่ละสูตรเดิน2งวดแล้ว เอามาเบิ่งสูตรที่3ต่อสูตรที่3สูตรนี้ก็เดิน2งวดคือกันนะครับงวด ที่ผ่านมาก็เดินนะครับเนาะเนี่ย สำหรับสูตรนี้ก็10งวด10งวดสถิติอยู่10งวดนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมา593ครับ593ก็มาเนี่ย มาที่หลัก10เป็นงวดที่2นะครับนำลงช่อง2งวดนะครับเนาะ นำลงช่อง2งวดก็มาครับ ทั้ง2งวดเลยครับ เป็นสูตรใหม่นำลงช่อง2งวดแล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่าเก่า2งวดแล้วครับเก่า2งวดแล้วจะ เดินต่อ งวด ที่3หรือไม่ครับ วิธีคำนวณสำหรับตัวนี้เขาจะใส่ หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4บวก1คงที่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก757นะครับ หลัก10ล่างหลัก10ล่างก่อนหลัก10ล่างก็คือเลข4ครับ หลักหน่วยครั้งที่4ก็คือเลข4ครับ4บวก4นะครับ4บวก4 10ล่างบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4 4บวก4 4บวก4แล้วก็บวก1อีกครั้งหนึ่งครับ1คงที่4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9ก็จะได้9สูตรนี่บ่มีค่า x คือกันครับ มันไม่มีค่า x นับเรียงไปเลยเนี่ยครับ2 3 4 5 6นี่ครับตามนี้เลยนะครับแล้วไม่มีค่า x ทาได้ตัวแรกก็เดินไปเลยนะครับ สูตรนี้งวดนี้ครับแล้ว ได้เลข9นับเรียงไปเลยครับ9 0 1 2 3ครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ จับตา สูตรนี้ เขาจับตาเบิ่งสูตรนี้ครับเนาะสูตรนี้มันสิเบิ่งง่ายเพราะว่าการเดินของตัวเลขเขาที่เดินอยู่ นี่ครับเป็นสูตรที่บ่มีค่า x เขาที่เดินอยู่ในกรอบนะครับ เราไม่ได้บวกข้ามอะไรเลยครับเขาจะเดินอยู่ในกรอบนี้นะครับความน่าจะเป็น นะครับจะเดินอยู่ในกรอบนี้เลย4ตัวนะครับเนาะเขาจะเดินอยู่ใน4ตัวนี้หลายงวดแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7งวดแล้วเดินอยู่ในกรอบ4ตัว7งวดแล้วนะครับ ข้างหลังนี่เขาสิบ่เดินเลยนะครับ แถวหลังนี่เขาสิมาแค่2งวดนะครับนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็เดินอยู่3งวดอยู่ในตำแหน่ง4ตัวนี้แล้วเนาะ ครับยัง เขากลับมาเดินที่ตรงนี้แค่2ครั้งแล้วก็กลับเข้ามา ที่เดินอยู่ในตำแหน่ง4ตัวข้างหน้านี่นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว งวดนี้ ตัวนี้ก็น่าสนใจที่เขาบีบตัวเลขให้เห็นแล้วนะครับเนาะ9012เนี่ย ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ9012สำหรับสูตรนี้ เดี๋ยว เราสิมาเบิ่ง งวดต่อไปที่เป็นงวดที่13ครับเนาะ งวดต่อไป ครับตามนี้เลยลงเป็นงวดที่3ครับเนาะมาเบิ่งสูตรที่4สูตรที่4นี่เป็นสูตรที่เคยเดินดีขึ้นกันนะครับ แต่เขาก็มีเข่าบ้างรุดบ้างนะครับเนาะนะครับ ผมก็พักงานเอาไว้ แต่ก่อนนี่เขาเดินดีนะครับอยู่ฝั่งนี่เขาก็เดินดีนะเนาะนะครับ อยู่กระดาษแผ่นนี้เขาหลุดหนึ่งครั้งแล้วเขาก็เดินนะครับนำลงช่องครั้งแรกเขาก็เดิน2งวดแล้วก็หลุด แล้วก็เดิน เดินยาวๆมาตรงนี้แล้วก็ขามมาฝั่งนี้ครับเนาะ ขามมาฝั่งนี้ก็หลุดครั้งหนึ่งแล้วก็เดิน2งวดแล้วก็หลุดงวดที่ออก690พักงานเอาไว้งวดที่ผ่านมาก็มาเดินอีกแล้วนะครับ กลับมาเดินอีกแล้วงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ครับเนาะนะครับงวดที่ผ่านมา 593ครับ593กลับมาเดือดตัวนะครับมีเลข9กลับมาทั้ง10หน่วยถูกแล้ว นะครับ กลับมาเดินต่อนะครับผมก็ คิดว่าความน่าจะเป็นเอามาสมทบกันอีกครับว่า ความน่าจะเป็นน่าจะเดินต่อเพราะว่าเขาก็ชนกับ สูตรที่ยังไม่หลุดเหมือนกันครับเนาะ ความน่าจะเป็นนะครับ เขากลับมาเดินต่ออีกแล้วนะครับ งวดนี้ ตำแหน่ง วิธีคำนวณก็เขาจะใส่หลัก10ของรางวัลที่1บวก9ของที่ครับ หลัก10ก็คือเลข9ครับเนาะ เลขที่ออก9นะครับนี่ครับเอาหลัก10ของรางวัลที่1ครับก็คือเลข9 9บวก9ตัวเก่าตัวเดิมของงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็9บวก9คือกันนะครับ เทียบก้อนกับ9บวก9นะครับ9บวก9ก็ตัวเลขก็จะเดินอยู่แถวแถว นี้อยู่นะครับละ ความน่าจะเป็น ก็จะได้ตัวเดิมเนี่ย9บวก9วันนี้ก็9บวก9เหมือนกัน9บวก9ก็เป็น18ได้8ว่ามีค่า x ครับ8 9 0 1 2 3ครับก็จะได้ตัวเดิมได้ตัวเดิม สำหรับ ตัวเลข งวดต่อไป นะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่23งวดต่อไปเป็นงวดที่24ถ้าเดินต่อครับ นำลงช่องต่อนะครับขอให้เดินเอาละขอให้เดินต่อนะครับ คือเขาเคยเดินดีอยู่แต่เขาหลุดเขาไม่ได้หลุดแบบ ถาวรนะครับเขามีหลุดมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับเนาะ คราวนี้ขอให้เดินติดต่อกันนะครับเนาะขอให้เดินติดต่อกัน เข้ากับว่าเบิ่งทุกๆสูตรที่ผมได้นำลง นะครับในนำลงทุกๆสูตรนะเนาะ ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็น วันนี้จะผ่านหรือไม่ สำหรับ3สูตร3สูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว คือ3สูตรนี้ครับเนาะ3สูตร3สูตรเก่านะครับ ที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว งวดนี้ แต่ผมต้นสูตรที่ผ่านเข้ามาให้เบิ่งก่อนครับ3สูตรเพื่อให้ FC เบิ่งแบบนี้ครับเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง มี1สูตร2สูตร3สูตรนี่ครับเฉพาะ สูตรเก่า ที่ผ่านเข้ามาครับ เลขหนึ่งชนกัน3สูตรแล้วก็เลข2มี1สูตร2สูตรแล้วก็3สูตรครับชนกันแบบนี้แล้วครับ ตัวต่อมา เลข3 1สูตร2สูตร 3สูตรนะครับ เฉพาะไอ้3สูตรที่ผ่านเข้ามานะครับชนกัน1 2 3นะครับชนกันที่1 2 3นะครับ แล้ว มีตัวที่ชน2สูตรอยู่นะครับ ก็คือ9กับ0นะ ก็คือ9กับ0จะมาเห็นหรือไม่ครับแล้วผมก็เอาสูตรที่พักงานเคยเดิน มาสมทบอีกก็ยังชนที่1 2 3อยู่นะครับก็ยังชนที่1ครับ1แล้วก็เลข2นะ แล้วก็เลข3ครับ FC 1 2 3 1 2 3นะครับ ชนกันทั้ง4สูตรนะครับ แล้วก็ เราจะมาดู ตัวสำรองด้วยเหมือนเดิมนะครับ9กับ0ก็ชนกันที่3สูตรนะครับ9กับ0นะครับถ้าเราจะเอาเฉพาะ3สูตรนี้ก็คือ1 2 3นะครับ แต่ถ้าเรามามอง ตัวที่ขยันนะครับ9กับ0นะครับ เป็น ตัวเลขที่ขยันมากนะครับ9กับ0ก็ยังติดอยู่อีกงวดนี้ก็เท่ากับว่า หลักสิบจะได้ เหมือนก็ได้ตัวเดิมเลย เหมือนก็ได้แต่ตัวเดิมของงวดที่แล้วเลยนะครับงวดที่แล้วนี่ครับ ก็ได้9012ครับงวดนี้90123นะ ถ้าใครชอบตัวไหนครับเนาะ9 0 1 2และ3นะครับ FC ถ้าใครชอบสูตรไหนครับเนาะ แล้วก็ขีดกั้นให้อีก เฉพาะ ตัวนี้ครับเนาะ เฉพาะ1 2 3นี่ชน4สูตรครับ ชน4สูตรเลยครับ แถวที่ได้9กับ0นี่ชน3สูตรนะครับผมถ้าให้เบิ่งว่า ชุดนี้เขาชน4สูตร นะครับเอาชน4สูตรเลยครับเนาะ นี้ชน3สูตรนะกับสูตรใหม่ที่เอามานะครับเนาะ ถ้าไม่เอาสูตรนี้มา เขาก็จะชนที่1 2 3ครับเนาะ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมา ผ่านแต่ว่างวดต่อไปจะผ่านหรือไม่อันนี้ FC พิจารณาเบิ่งก่อนนำไปใส่นะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะสำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ